หลุดสะพัดค่ะฮุนเซนประกาศกร้าวสร้างรั้วกั้นตัวปราสาทตาควาย ทหารไทยเดือดต้องตีเอาคืนเท่านั้นค่ะ หลังจากที่รองแม่ทัพภาคที่2ค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยวิธีการเอาปราสาทตาควายคืนจากเขมร นั่นก็คือการตีเอาคืน และการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีไรดาร์ ล่าสุดค่ะมีข่าวสะพัดออกมาว่าฮุนเซนประกาศกั้นรั้วตาควายแล้วสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่หอประชุมคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ พลตรีณัฏฐ์ศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวในการประชุมสัมมนาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ว่าการพูดคุยกับกัมพูชากรณีที่ตนพูดคุยกับคนเขมรและคนเขมรเกรงใจตน เป็นเพราะว่าเขารู้ค่ะว่าหากคุยแล้วและไม่ทำตามข้อตกลง มึงซวยแน่ ซึ่งอดีตตนเป็นผู้บัญชาการทหารพรานจัดมาไม่รู้กี่ศพ ตนไม่สนหากไม่เชื่อ กูเอามึงนะมึงลองดู ซึ่งมันคิดว่าตนจะใจดีเหมือนคนเก่าๆที่ผ่านมา สุดท้ายก็ปะทะกันค่ะ ตายจริงแล้วเราก็ส่งศพจริง อาทิตย์เดียวเงียบกริบ ส่วนที่รัฐบาลไปลงนามในเวทีต่างๆเพื่อสันติภาพ โดยการหยุดยิงค่ะ พลตรีณัฏฐ์มองว่ามีบางคนค่ะตั้งคำถามว่าไปลงนามทำไม เมื่อลงแล้วได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ส่วนตัวยืนยันว่าไม่มีนายกคนใดที่คิดไม่ดีกับประเทศค่ะ แต่ทำไมนายกไทยถึงลงนาม ซึ่งเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเขาถูกกดดันอะไรมา เช่นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ อาจบีบเรื่องกำแพงภาษีหากไม่หยุดยิงค่ะ ขณะเดียวกันประชาชนสามารถประเมินผลงานของนายกรัฐมนตรีได้ในห้วงระยะเวลาการทำงาน 4 เดือนค่ะ ว่าถ้านายกดีก็เลือกเขา ถ้านายกไม่ดีก็อย่าเลือก ดังนั้นนายกคงไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะเรื่องนี้มันค้ำคอเขาอยู่ ไม่เช่นนั้นเขาก็จะไม่ถูกเลือก ตนเชื่อเช่นนั้น รองแม่ทัพภาคที่2ค่ะ กล่าวว่านายกรัฐมนตรีค่ะ ให้ฝ่ายความมั่นคงดูแลชายแดน ที่ในปัจจุบันอยู่ระหว่างการเจรจากันค่ะ ตนยืนยันว่าทหารสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน เพราะสมัยก่อนเนี่ยเป็นเพื่อนกัน กินเหล้าด้วยกันมีอะไรก็หยวนๆกันค่ะ แต่ทหารปัจจุบันแค่เห็นหน้ากูก็ไม่อยากคุยกับมึงแล้ว หากมีประเด็นคุยแล้วก็จบไป ไม่ต้องมาคุยเล่นกับกู หากไม่ทำตามที่ตกลงก็มีเรื่อง ดังนั้นขอให้มั่นใจว่าทหารไม่เหมือนเดิม เมื่อเราดีแล้วเขาไม่ดีด้วย ศีลไม่เสมอกันไม่เป็นไร หากมึงอยากเสมอกับกูก็ต้องปรับตัวมาเท่านั้นค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าเราจะได้ปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์กลับคืนมาหรือไม่ พลตรีณัฏฐ์ค่ะกล่าวว่าตรงตาควายเนี่ยภูมิประเทศเราเสียเปรียบค่ะ ถ้าเราจะไปตีเอาปราสาทตาควายคืน ทหารเราก็จะตายเป็นร้อยค่ะ ซึ่งเราจะยอมไหม ตอนนี้เราเสียการควบคุม แต่เราไม่ได้สูญเสีย ซึ่งการจะเอาคืนมี2วิธี วิธีแรกคือตีคืนมาเลยค่ะ ส่วนวิธีที่2อาจจะช้าหน่อย เช่นการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีไรดาร์เพื่อใช้ในการพิสูจน์พื้นที่ค่ะ เช่นใช้ในพื้นที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว เมื่อเสร็จสิ้นก็มาใช้ทางนี้ โดยเราดำเนินการในส่วนที่เร่งด่วนก่อน ถือว่าไม่ได้สูญเสีย ตนมั่นใจว่าถึงอย่างไรปราสาทตาควายก็กลับมาเป็นของเราอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามค่ะ ล่าสุดมีข่าวหลุดสะพัดออกมานะคะ โดยทาง Facebook เดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะ โดยระบุว่าฮุนเซนมีการเตรียมการสร้างรั้วกั้นตัวปราสาทตาควายแล้วค่ะ แล้วจะรอไปเจรจากับเขมรเพื่ออะไร ลงนามสันติภาพขี้หมา ซึ่งถ้าทางฮุนเซนคิดจะทำแบบนั้นจริงๆ ไม่แน่ว่าอาจจะเกิดการปะทะขึ้นอีกครั้งก็ได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นนี้อีกครั้งค่ะ